สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิปเปิดไพ่สี่ใบทำนายรักนะคะ มาดูกันว่าคำทำนายของความสัมพันธ์ของคุณที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เรื่องราวที่จะอ่านในวันนี้นะ ตัวคุณเองอะ่ะ คุณมีการแยกย้ายหรือว่าแยกทางหรือว่าหยุดพูดคุยหยุดสานสัมพันธ์กับคนคนหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่คุณรักมาก เป็นคนที่คุณอยากให้อยู่ด้วย อยากให้อยู่ในชีวิตไปตลอดเลย แต่มันมีอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้ต้องแยกจากกันในตอนนี้ คุณคิดถึงเขามากด้วย คิดถึงมากๆ บางคนน่ะ มีความคิดนี้ ความคิดที่หนึ่ง คือ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว มันก็ต้องจบแบบนี้แหละ ความคิดที่สอง เราคือคนที่เขารักไหมนะ เขาเคยรักเราจริงๆบ้างไหม หรือว่าเราคิดไปเอง อันนี้เป็นความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจคุณ ความคิดที่สาม เขาเคยคิดที่จะให้เราเป็นตัวจริง หรือให้เราเป็นคนที่ เป็นคนรัก เป็นคนที่เขาแต่งงานด้วย หรือเป็นคนที่ ที่เขาอยากจะสานสัมพันธ์จริงจังด้วยบ้างหรือเปล่า คือคุณอยากรู้ว่า เขาเคยคิดอย่างนี้บ้างไหมอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้คือเหมือนเป็นคำใบ้หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณ บางคนคุณชอบสีเขียวมากๆ เขียวไข่กาเขียวแบบเขียวค่ะ เขียวหลากหลายเฉดนะ แต่เป็นคนแบบเราเรียกว่าสีเขียวอะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบทำกิจกรรม ไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ย เป็นคนขี้เบื่อง่าย อันนี้เป็นเหมือนเรื่องราวแล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณ มาดูกันว่า คำทำนายหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณต่อจากนี้ ในเมื่อ energy ตอนนี้คุณเป็นแบบนี้ คุณคิดถึงเขามากเลยค่ะ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ตอนนั่งรถด้วยกันหรือตอนไปเที่ยวด้วยกัน คิดถึงมากๆ โอ้ คือไพ่ใบนี้มันกลับหัวเนาะ แล้วมันเป็นคำว่า moving on เดี๋ยวเค้กอ่านอีกทีหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่ทำนายคือตัวคุณน่ะ พยายามที่จะยอมรับความจริง คุณไม่ได้ยอมแพ้ แต่คุณเหมือนกับพอแล้วมันสู้ต่อไม่ได้แล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด หลังจากเนี้ยคุณอาจจะต้องจมอยู่กับสภาวะความคิดถึง ความอยากเจอ ความนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ มีร้องไห้บ้าง ก่อนนอน ตื่นนอน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป จะมีคนคิดถึง และกลับมา ลองดูนะในช่วงประมาณ เมษามิถุนา หรือวันเกิดอะกันยาพฤศจิกา จะเป็นช่วงที่คนคนนี้รู้สึกคิดถึง ขอกลับมา กลับมาคุย เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม อืม เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม เพราะเขาคิดถึงคุณเขาเลยกลับมา โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พิจิกมิถุนกัน พิจิกมิถุนกัน เขาจะกลับมาหาคุณ กลับมาคุยอีกครั้ง กลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้ง และจริงจังด้วย ถ้าเขาเลือกสิ่งอื่นมาก่อน เลือกคนอื่นมาก่อน จากนี้ไปอ่ะ แต่ต้องระยะเวลาหนึ่งเลยนะ แบบที่คุณก็ไม่ได้วิ่งตามเขาอ่ะ เขาจะกลับมาเอง และเขาจะขอโอกาสในการสานสัมพันธ์เอง ซึ่งมันจะจริงจังมากขึ้น ไพ่ใบนี้เขียนว่า move on แต่มันกลับหัวตอนที่มันออกมาตอนแรกอะนะคะ นั่นหมายความว่า คนที่ฟังอยู่ในตอนนี้ ถ้าเรื่องราวมันตรง และคุณเลือกที่จะรอเขา รอแบบ surrender รอแบบที่ใจคุณรอเขาแต่คุณใช้ชีวิตไปด้วย คุณไม่ได้เปิดใจให้คุณคนอื่น เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากรักใครนอกจากคนนี้ คุณรอเขา ถ้าคุณรอเขา เขาจะกลับมานะในอนาคตนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่รอและ move on ไปเจอคนอื่น มันจะมีสภาวะหนึ่ง สถานการณ์หนึ่งที่คุณอาจจะอึดอัด หรือรู้สึกว่าสับสนระหว่างคนนี้ที่กลับมากับคนใหม่ที่คุณได้เจอแล้วและสานสัมพันธ์กับเขาไปบ้างแล้ว คนเก่าคนนี้เขาจะกลับมาในช่วงกลางระหว่างที่คุณสานสัมพันธ์กับคนใหม่ ซึ่งคนใหม่ๆนั้นก็เป็นคนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับคนเก่าด้วย แต่ไม่เหมือนทั้งหมดจะมีข้อต่างอยู่ ซึ่งข้อต่างอะวิธีการพูดต่าง หรือนิสัยในการวางตัวกับคุณวางตัวกับคนอื่น หรือวิธีการที่ดูแลคุณ treat คุณน่ะต่างกันมีสามอย่างที่ต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่สองคนเนี่ยอาจจะเหมือนกันคือ ราศีเหมือนกัน ลัคนาเหมือนกัน หรือทำงานสายเดียวกัน ตัวสูงเหมือนกัน หุ่นดีเหมือนกัน ตัวเล็กเหมือนกัน จะมีข้อหลายๆอย่างที่เหมือนระหว่างคนคนนี้กับคนใหม่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ เค้กไม่รู้ว่าคุณคือคนไหน ระหว่างคนที่เลือกไม่ move on เพราะว่าใจมัน move on ไม่ได้ มันรัก รักคนเนี้ย รักมากด้วย กับ รักแหละ แต่ขอเก็บไว้ในอดีต เพราะเจออีกคนหนึ่งที่เป็นคนใหม่ แล้วคนใหม่อ่ะดันคล้ายกับคนนี้ มากๆ ก็เลยเหมือนกับชอบเหมือนเจอคนตรงไทป์อะค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะมีคนใหม่หรือไม่มีคนใหม่ คนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ตามช่วงเวลาเดือนที่เค้กบอกบอกไปนะคะ โอเค ตามนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ